เอาละครับกราบนี้ผมมาพบกันแล้วผมระดับนิยายระบบคัดลอกพรสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ 1571 ถึงตอนที่ 1572 นะครับผมเอาละครับเพื่อกันเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานนี้ดีกว่าครับณพมนุษย์ตระกูลเย่เป็นตระกูลที่ใหญ่ที่สุดของเผ่ามนุษย์และก็เป็นสายเลือดที่เกิดมาจากเชื้อสายของเย่ชิงเฉินในฐานะลูกชายคนเดียวของเย่เทียนเย่ชิงเฉินได้พยายามอย่างหนักมาโดยตลอดดังนั้นเขาจึงให้กำเนิดลูกขึ้นมาหลายคนด้วยเหตุนี้ตระกูลเย่จึงมีความอุดมสมบูรณ์ไปอย่างมากนอกจากนี้ตราบใดที่ตระกูลเย่มีความสามารถที่ดีพวกเขาเกือบทุกคนก็จะสามารถมีชีวิตรอดตลอดไปได้ดังนั้นจำนวนของสมาชิกในครอบครัวภายในตระกูลเย่จึงเพิ่มขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆและในยุคนี้เองอัจฉริยะที่ชั่วร้ายที่แท้จริงก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาภายในตระกูลเย่อัจฉริยะของตระกูลเย่ผู้นี้มีความอัจฉริยะเป็นอย่างมากและศักยภาพของเขานั้นก็ไม่ได้ห่างไกลจากเย่เฉินมากนักเขานั้นเป็นหลานชายของลูกชายคนที่สามของเย่ชิงเฉินนั่นเองซึ่งเขาสามารถไปถึงระดับเยี่ยมการในขอบเขตบรรพบุรุษแห่งจักรบรรดาลได้แล้วและยิ่งไปกว่านั้นในตอนที่เขาอยู่ในระดับเยี่ยมการของบรรพบุรุษแห่งจักรบรรดาลพลังการต่อสู้ของเขานั้นก็ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าระดับบรรพชนทั่วไปและในตอนนี้ศิษย์ของตระกูลเย่ผู้นี้ก็ได้ยกระดับเข้าสู่ขอบเขตบรรพชนเป็นที่ต่อไปแล้วและถ้าหากเขากลายเป็นระดับบรรพชนเขานั้นก็จะมีคุณสมบัติมากพอที่จะกลายเป็นรากฐานของเผ่ามนุษย์แต่ถ้าหากเขาไม่ได้เป็นบรรพชนเขานั้นก็จะไม่มีสมบัติที่ถูกเฝ้ามองจากเผ่าพันธุ์มนุษย์ระดับสูงได้ไม่ว่าจะเป็นศิษย์ที่ชั่วร้ายแค่ไหนแต่ที่พวกเขาไม่สามารถเข้าสู่ขอบเขตบรรพชนได้พวกเขาก็จะไม่มีค่าให้สนใจเพราะแม้แต่ยุคนี้ระดับบรรพชนก็หายากไปอย่างมากทันทีที่ศิษย์ของตระกูลเย่แต่ก็เข้าสู่ขอบเขตบรรพชนเขานั้นก็ได้ทำการท้าทายบรรพชนชั้นสูงซึ่งเขานั้นก็สามารถชนะการสู้มาได้และบันทึกการสู้ของเขานั้นก็ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าเย่เทียนในอดีตเลยแต่แน่นอนว่าในเวลานั้นเย่เทียนยังขาดมรดกไปอย่างมากแต่ในตอนนี้เผ่ามนุษย์นั้นไม่ได้ขาดมรดกมากมายและมันเป็นเรื่องง่ายเกินไปที่จะสามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งดังนั้นมันจึงไม่สามารถเปรียบเทียบระหว่างทั้งสองได้แต่ถึงกระนั้นเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้เผ่ามนุษย์ทั้งหมดถึงกับตะลึงผู้นำอาวุโสเผ่ามนุษย์หลายคนเชื่อว่าชัยยะของตระกูลเย่นั้นมีความหวังที่สามารถกลายเป็นบรรพชนผู้ทรงโคพันได้และแม้แต่เย่ชิงเฉินก็เดินทางไปพบกับลูกหลานของตระกูลเย่ด้วยตัวเองเย่จิงเผิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเพราะในคราวนี้บรรพชนเย่ชิงเฉินต้องการที่จะพบเขาและบุคคลผู้นี้ก็เป็นปู่ของเขานั่นเองแม้ว่าความแข็งแกร่งของปู่ของเขาเย่ชิงเฉินนั้นจะไม่แข็งแกร่งเทียบเท่ากับเย่เทียนซึ่งเป็นบรรพชนที่แท้จริงของตระกูลเย่ก็ตามแต่ความแข็งแกร่งของเขานั้นก็แข็งแกร่งยังไม่มีผู้ใดเทียบได้และในไม่ช้าเย่ชิงเฉินก็ได้เดินทางมาคารวะท่านปู่ เย่จินเผิงได้ทำการกล่าวอย่างนอบน้อมจินเผิงเจ้าเก่งไปอย่างมากเย่ชิงเฉินได้ทำการกล่าวชื่นชมขอบคุณท่านปู่ที่ชื่นชมเย่จินเผิงค่อนข้างตื่นเต้นไปอย่างมากดังนั้นเย่ชิงเฉินจึงได้กล่าวต่อว่าพรสวรรค์ของเจ้านั้นดีกว่าข้าไปอย่างมากและเหตุผลที่ข้าสามารถกลายเป็นบรรพชนผู้ทรงโคบันขั้นหกได้มันก็เป็นเพราะความช่วยเหลือจากทางพ่อของข้าแต่หากข้าไม่ได้รับความช่วยเหลือมาจากทางพ่อของข้าข้านั้นก็เกรงว่ามันนั้นจะเป็นยากเกินไปที่จะสามารถกลายเป็นบรรพชนแต่อย่างไรก็ตามสภาพแวดล้อมในการบ่มเพาะของเผ่ามนุษย์นั้นดีกว่าเมื่อก่อนไปอย่างมากดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากเกินไปที่จะกลายเป็นบรรพชนแต่บรรพชนทั่วไปบรรพชนขั้นสูงและบรรพชนขั้นสูงสุดนั้นต่างก็เป็นระดับเริ่มต้นของระดับบรรพชนและแม้แต่บรรพชนผู้แข็งสุดก็ยังเป็นเพียงแค่ขอบเขตเริ่มต้นเท่านั้นมีเพียงแค่บรรพชนผู้ทรงโคพันเท่านั้นที่มีสมบัติที่จะเดินทางไปยังโลกตาเย่จินเผิงตั้งใจฟังไปอย่างมากดังนั้นเย่ชิงเฉินจึงได้กล่าวต่อว่าด้วยพรสวรรค์ของข้าข้าเกรงว่าข้าคงจะไม่สามารถแนะนำเจ้าได้มากเกินไปเพราะตระกูลเย่ของพวกเรานั้นไม่เคยให้กำเนิดอาจารย์ที่มีพรสวรรค์เท่าเจ้ามาก่อนดังข้าจะแจ้งเรื่องราวของเจ้าให้ท่านพ่อของข้าได้ทราบและขอให้ท่านพ่อของข้านั้นทำการฝึกสอนเจ้าด้วยตัวเองให้ผู้นำสอนข้าอย่างนั้นเลยเย่จินเผิงรู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมากเขานั้นได้เติบโตขึ้นมากับการฟังตำนานของเย่ทีถ้าหากไม่มีบรรพชนแห่งกฎวิถีมันก็คงจะไม่มีตระกูลเย่ในวันนี้นับประสาอะไรกับความรุ่งโรจน์ของเผ่ามนุษย์ภายในปัจจุบันตำนานได้เล่าขานเอาไว้ว่าความแข็งแกร่งของเย่เทียนนั้นเหนือกว่าปวงเขาเย่ชิงเฉินไปอย่างมากและแม้แต่ในโลกนิรันดร์เขานั้นก็เป็นการดำรงอยู่ที่ทรงพลังอย่างยิ่งขอบคุณท่านปู่เย่จินเผิงได้กล่าวมาอย่างซาบซึ้งและในไม่ช้าเย่ชิงเฉินก็ได้ส่งข้อความไปยังร่างคัดลอกของเย่ทีที่คอยทำการปกป้องปิดทองฮับอยู่ความมืดอยู่ตระกูลเย่ให้กันเนทีจาและความเร็วในการบ่มเพาะนั้นรวดเร็วไปอย่างมากแถมรากฐานการเพาะของเขานั้นก็แข็งแกร่งไปอย่างยิ่งและหลังจากที่เขายกระดับเข้าสู่ขอบเขตอภชนได้แล้วเขาก็สามารถชนะระดับอภชนขั้นสูงได้เลยเย่เทียนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเขาต้องการที่จะพบลูกหลานที่มีความสามารถเช่นนี้จริงๆเพราะบางทีภายในอนาคตภายใต้กระบวนของเขาผู้เยาว์ของตระกูลเย่ผู้นี้ก็อาจจะมีสมบัติที่กลายเป็นอภชนระดับอนันต์ได้ดันเย่เทียนที่เดินทางมาหาเย่ชิงเฉินคารวะท่านพ่อนี่คือเดนเพิงหลานชายของชีรานเย่ชิงเฉินได้ทำการกล่าวแนะนำหลานชายของชีรานอย่างนั้นเลยเป็นเรื่องปกติที่เย่เทียนจะรู้จักชีรานเพราะนี่ก็คือหลานชายของเขานั่นเองซึ่งหลานชายของเขาชีราก็เป็นสายเลือดของเขาเช่นกันดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขานั้นจึงเหมาะสมไปอย่างมากดังนั้นเย่เทียนจึงได้จ้องมองดูเย่จินเผิงอย่างระมัดระวังแต่หลังจากทำการตรวจสอบดูแลเย่เทียนก็ได้ค้นพบว่ามันนั้นมีบางอย่างที่ผิดปกติชิงเฉินเจ้าไปก่อนเย่เทียนได้ทำการออกคำสั่งเย่ชิงเฉินสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติดังนั้นเขาจึงได้จากไปโดยไม่ทำอะไรสักคำและในเวลานี้เย่เทียนก็ได้วางมือเอาไว้บนไหล่ของเย่จิงเผิงและทำการตรวจสอบร่างกายของเขาอย่างละเอียดมันเป็นเช่นนี้นี่เอง เย่เทียนได้พูดออกมาแม้ว่าเย่จินเผิงจะโง่แค่ไหนเขาก็รู้ว่าความลับของเขานั้นได้ถูกค้นพบโดยเย่เทียนเป็นที่ระบายแรงดังนั้นเขาจึงได้กังวลขึ้นมาทันทีเขานั้นไม่ได้เป็นชัยยะในตอนแรกเพราะเมื่อก่อนเขานั้นอ่อนแอไปอย่างมากแต่เขาได้บังเอิญไปพบกับกลุ่มแสงกลุ่มหนึ่งและหลังจากที่หลอมรวมเข้ากับกลุ่มแสงกลุ่มนี้กลุ่มแสงกลุ่มนี้ก็ได้ส่งข้อมูลบางอย่างให้กับเขาเป็นครั้งคราวเพื่อนำทางเขาในการบ่มเพาะนั่นเองและภายใต้การแนะนำของกลุ่มแสงกลุ่มนี้เขาก็สามารถได้รับการยกระดับจนถึงขอบเขตระดับบรรพชนได้แต่อย่างไรก็ตามกลุ่มแสงกลุ่มนี้ไม่ได้ตอบคำถามเขามากนักและเขาจำเป็นจะต้องทำการสำรวจหลายสิ่งหลายอย่างด้วยตัวของเขาเองด้วยซ้ำแต่อย่างไรก็ตามเขารู้สึกว่ากลุ่มแสงกลุ่มนี้เป็นโอกาสที่ดีและต้นกำเนิดของกลุ่มแสงกลุ่มนี้ก็มีความลึกลับไปอย่างมากเพราะท้ายที่สุดแล้วแม้ว่าเขาจะเข้าสู่ขอบเขตระดับชนเป็นที่ระบายแรงเขาก็ไม่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับกลุ่มแสงกลุ่มนี้และแม้แต่พวกเขาที่ชิงเฉินที่ในขอบเขตอภชนผู้จงโคบังขั้นหกก็ยังไม่สามารถค้นพบกับมีจูของกลุ่มแสงดังกล่าวในร่างกายของเขาเจอแต่เย่เทียนก็สามารถค้นพบมันโดยไม่คาดคิดและในตอนนี้เย่เทียนได้ค้นพบแล้วดังนั้นจินเผิงจึงไม่กล้าที่ไปซ่อนมันอีกต่อไปแม้ว่าเย่เทียนจะเกิดความโลภขึ้นมาอยากจะครอบครองโอกาสของเขาจริงๆเขาคงที่ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้อยู่ดีท่านอภชนข้ายอมรับแล้วเย่จินเผิงได้ทำการยอมรับอย่างรวดเร็วที่ข้ามีศักยภาพไปอย่างมากมันไม่ใช่เพราะพรสวรรค์ของข้าที่ดีแต่ข้านั้นได้รับความช่วยเหลือมาจากกลุ่มแสงเย่เทียนได้ทำการไปเมืองเขาได้กล่าวออกมาว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่ากลุ่มแสงนี้คืออะไรกันข้าเองก็ไม่รู้เช่นกันเย่จินเผิงได้ทำการปฏิเสธดังนั้นเย่เทียนจึงได้กล่าวออกมาว่าข้านั้นเพิ่งจะค้นพบกมีอยู่ของกลุ่มแสงดังกล่าวมาได้สักพักแรกกลุ่มแสงดังกล่าวนี้มันจะไม่พูดคุยอะไรกับเรา มันจะแค่รับฟังคำขอของเราเท่านั้นและแท้ที่จริงแล้วมันนั้นก็คือแรงต้นกำเนิดนิรันดร์และแรงต้นกำเนิดนิรันดร์ที่มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากมันนั้นก็พยายามที่จะถือกำเนิดขึ้นมาบ้านโดยการค้นหาร่างกายที่เหมาะสมและจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งดังนั้นมันจึงเลือกเจ้าหากจะพูดกันตามตรงแล้วก็ยิ่งความแข็งแกร่งของเจ้านั้นแข็งแกร่งขึ้นเท่าไรจิตสำนึกของมันก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นทีละน้อยจนกระทั่งวันหนึ่งมันนั้นจะสามารถครอบงำจิตสำนึกของเจ้าได้จนหมดหรือประสานรวมเข้ากับจิตสำนึกของเจ้าซึ่งมันถือว่าเป็นการกำเนิดใหม่อีกรูปแบบหนึ่งเพราะท้ายสุดแล้วถ้าหากอีกฝ่ายนั้นได้ตกตาพวกเขาก็จะสามารถใช้วิธีการดีเพื่อมีสติสัมปชัญญะต่อไปได้ซึ่งมันก็แปลว่าพวกเขานั้นยังมีชีวิตรอดอยู่และในเวลานั้นถ้าหากจิตสำนึกของเจ้านั้นมีอำนาจที่เหนือกว่าตัวตนของเจ้าก็ยังเป็นของเจ้าอยู่แต่ถ้าหากเป็นอีกฝ่ายที่มีจิตสำนึกที่เหนือกว่าเจ้าตัวตนของเจ้าก็จะไม่ใช่ของเจ้าอีกต่อไปและสิ่งที่เจ้าได้รับมาทั้งหมดก็จะตกเป็นของอีกฝ่ายในทันทีและมีแนวโน้มที่สูงไปอย่างมากว่าจิตสำนึกของอีกฝ่ายที่ทิ้งไว้นั้นจะมีความแข็งแกร่งไปอย่างมากเช่นกันอันที่จริงเย่เทียนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเช่นกันเพราะในระดับอัมพชนมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ถูกยึดตัวตนแม้ว่าแรงต้นกำเนิดนิรันดร์ที่มีความลึกลับอันนี้แต่รวมเข้ากับแรงต้นกำเนิดจิตวิญญาณของเย่จินเผิงได้ก็ตามแต่นั่นมันก็แปลว่ามันมีเงื่อนไขสำหรับการยึดครองจิตวิญญาณดู อะไรนะท่านอปชนสิ่งที่ท่านพูดออกมานั้นเป็นเรื่องจริงจากกันเลยเย่จินเผิงรู้สึกเตือนออกไปอย่างว่าข้าจะพาเจ้าไปอย่างที่แห่งหนึ่งเย่เทียนในคอร่างของเย่จินเผิงและมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ลับภายในพิรหัสของความมืดนั่นก็คือสถานที่ตั้งของต่างทุกสรรพสิ่งในที่นี้มันมีความสะจองอันยิ่งใหญ่อยู่เย่จินเผิงรู้สึกกังวลไปอย่างมากเขานั้นรู้สึกว่ามันมีวิญญาณสมบัติอยู่ท่ามกลางความมนุษย์แต่ทุกครั้งที่เขาต้องการไปยังที่แห่งนั้นอารมณ์อันน่าสะพรึงกลัวก็ได้ปะทุขึ้นมาจากกลุ่มแสงไว้ร่างกายของเขาดังนั้นเขาจึงไม่เคยเข้าใกล้พื้นที่รักของมนุษย์ที่เป็นที่ตั้งของต่างทุกสรรพสิ่งแต่ในขณะนี้เขารู้สึกแปลกประหลาดใจเล็กน้อยเพราะเขานั้นไม่ได้รู้สึกอารมณ์ความหวาดกลัวอย่างยิ่งอีกแล้วที่นี่แหละเย่เทียนพาเย่จินเผิงยืนอยู่ไม่ห่างไกลมากนักจากแหล่งต้นกำเนิดนิรันดร์อย่างทุกสรรพสิ่งนี่คือความลับอันสวัสดิ์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในยุคนี้แหล่งต้นกำเนิดนิรันดร์ของอย่างทุกสรรพสิ่งข้านั้นเป็นผู้นำมากลับมาดังนั้นผู้คนในเผ่ามนุษย์ได้รับการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพทั้งสางสายเลือดเนื้อและจิตวิญญาณแม้กระทั่งความแข็งแกร่งของเด็กน้อยเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนก็สามารถที่จะกับนักรบผู้ทรงพลังเจ้าคงจะสามารถสัมผัสได้ว่าออร่าต้นกำเนิดของดังทุกสิ่งนั้นมีลักษณะคล้ายคลึงกับกลุ่มแสงร่างกายของเจ้าหรือไม่เย่เทียนได้ทำการสอบถามเย่จินเผิงรู้สึกได้ถึงมันจริงๆมันนั้นเหมือนกันไปอย่างบ้าเย่จินเผิงถึงกับตกตะลึงในตอนนี้เขาได้เชื่อสิ่งที่เยาวชนพูดเป็นที่ระบายแรงแต่เมื่อเทียบกับแรงต้นกำเนิดของทางทุกสิ่งแรงกลุ่มแสงร่างกายของเขานั้นอ่อนแอไปอย่างบ้าและถ้าหากเยาวชนได้รับสมบัติเช่นอย่างทุกสรรพสิ่งบ้าดังนั้นจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะมีความโลภในโอกาสของเขาและในเวลานี้เย่เทียนก็ได้ให้เย่จินเผิงสองทางเลือกจินเผิงตอนนี้ข้าจะให้เจ้าสองทางเลือกเจ้าสามารถหลอมรวมกับแรงต้นกำเนิดของโลกนิรันดร์ได้นี่จะเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแม้ว่าข้าจะไม่เคยได้ยินมาว่าสิ่งมีชีวิตระดับอ่อนแอจะสามารถหลอมรวมเข้ากับแรงต้นกำเนิดนิรันดร์ได้แม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ส่วนน้อยแต่มันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีด้วยเหตุนี้ร่างกายของเจ้านั้นจะมีความพิเศษไปอย่างมากมันนั้นจะกลายเป็นร่างกายของแรงต้นกำเนิดนิรันดร์แต่มันจะได้กว่าร่างกายต้นกำเนิดว่างเปล่าไปอย่างมากหากเจ้าเต็มใจที่จะรักษาแรงต้นกำเนิดนิรันดร์กลุ่มนี้ต่อไปมันนั้นจะมีสิ่งแปลกๆมากมายเกิดขึ้นภายในอนาคตของเจ้าแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่ความก้าวหน้าของเจ้านั้นจะพุ่งสูงอย่างก้าวกระโดดและอาจจะสามารถกลายเป็นขอบเขตผู้ดงโกพันอย่างแท้จริงส่วนตัวเลือกที่สองก็คือข้าจะทำลายกลุ่มแสงร่างกายของเจ้าให้แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะเป็นกรณีใดข้าก็จะเอาจิตสำนึกลึกลับที่ไม่สมบูรณ์ในร่างกายของเจ้าออกไปเพราะข้าไม่สามารถไปให้บาดส่งผลกระทบต่อเจ้าได้ท่านอปชนข้าเลือกวิธีการแรกเย่จินเผิงได้ทำการตัดสินใจเย่จินเผิงเข้าใจเป็นดีว่าถ้าหากเขาสูญเสียกลุ่มแสงไป เขานั้นจะกลายเป็นเพียงผู้ตัวหลักธรรมดาไปอย่างบ้าดังนั้นเขาจึงไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้แต่สำหรับจิตสำนึกคำพูดตนที่ไม่สมบูรณ์เหล่านั้นที่ในกลุ่มแสงต้นกำเนิดนิรันดร์เขานั้นไม่กล้าที่เก็บมันเอาไว้ในร่างกายของเขาดังนั้นจึงเป็นสถานการณ์ที่ดีสุดที่เยาวชนเย่เทียนทำการดึงเอาจิตสำนึกของผู้ตนเหล่านี้ออกมาแรงเย่เทียนจึงเริ่มลงมือในทันทีกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดนิรันดร์ได้กลายเป็นโซ่ตรวนอากาศลอยลงเข้าไปภายในร่างกายของเย่จินเพิงและในเวลาเดียวกันเย่เทียนก็รวบรวมพลังของแรงต้นกำเนิดนิรันดร์ดังทุกสรรพสิ่งเพื่อทำการปราบปรามแรงต้นกำเนิดนิรันดร์ภายในร่างกายของเย่จินเพิงในแง่ของระดับแรงต้นกำเนิดนิรันดร์บนร่างกายของเย่จินเพิงนั้นมีระดับที่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์บึงดวงไปอย่างมากและมันก็ไม่สามารถที่จะกราบภูเขาสีทองเสมือนจริงด้วยซ้ำแต่มันจึงไม่ใช่ผู้คำสำหรับเย่เทียนตุ้มกฎเกณฑ์นิรันดร์มากมายได้กลายเป็นฝ่ามือที่มีผนึกกฎเกณฑ์นิรันดร์ในร่างกายของเย่จินเพิงเอาไปและด้วยระดับการควบคุมกฎเกณฑ์นิรันดร์ของเย่เทียนนั้นมันเหนือกว่าขอบเขตผู้ดงโฮวันคนอื่นไปอย่างมากและมันยังเหนือกว่าระดับอนันต์หลายคนด้วยซ้ำมันยังได้มาถึงระดับที่ไม่น่าเหลือเชื่อเป็นที่ไปแรงดังนั้นเป็นเรื่องปกติถ้าหากสิ่งมีชีวิตในบรรดาคนอื่นอาจจะไม่สามารถจัดการปัญหาของเย่จินเพิงได้แต่สำหรับเย่เทียนแล้วสามารถจัดการกับมันได้อย่างแน่นอนและในเวลานี้ในร่างกายของเย่จินเพิงแรงต้นกำเนิดนิรันดร์ที่อยู่ภายในพื้นที่ลึกสุดของจิตสำนึกของเขาก็ได้เกิดขึ้นมาภายใต้สถานการณ์ที่วิกฤตไปอย่างมากในก่อนหน้านี้ที่เขาทำการแนะนำเย่จินเพิงมันเป็นการฝึกสอนโดยสัญชาตญาณแต่เขาไม่ได้ตื่นขึ้นมาจริงๆเพราะท้ายสุดแล้วเขานั้นก็เป็นเพียงจิตสำนึกที่แตกสลายไปแล้วและร่างกายของเขาก็ได้ร่วงโรยตกตายไปแล้วเช่นกันแต่ตอนนี้เขานั้นได้ตื่นขึ้นมามันเป็นใครกันที่สำนึกลึกลับผู้นี้โกรธไปอย่างมากแต่เมื่อเขาเห็นฝ่ามือกฎเกณฑ์นิรันดร์ของเย่เทียนที่ได้ขวาร่างเขาออกไปเขานั้นก็ได้ตื่นตระหนกตัวตนของข้าได้ถูกค้นพบแล้วจิตสำนึกลึกลับดังกล่าวรู้สึกสิ้นหวังไปอย่างมากในเวลานี้ในที่สุดเขานั้นก็ได้ถูกค้นพบแล้วแต่เขานั้นอยู่ในโลกภายนอกดังนั้นไม่มีทางที่สิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดที่อยู่ในขอบเขตระดับบันดาลจะสามารถค้นพบเขาได้อย่างไรนอกจากนี้แม้แต่สิ่งมีชีวิตระดับบันดาลระดับทั่วไปก็ยังเป็นเรื่องยากที่สามารถค้นพบตัวเขาได้เพราะแท้ที่จริงแล้วสิ่งมีชีวิตระดับบันดาลทั่วไปไม่มีใครสามารถมากพอที่จะค้นพบตัวตนของเขาได้แต่เย่เทียนได้ทำการควบแน่นร่างกายเจ้าในความเปล่าขึ้นมาแล้วซึ่งมันสามารถรับรู้ต่อออร่าลมหายใจของแรงต้นกำเนิดนิรันดร์อื่นๆได้อย่างรวดเร็วและเขาก็มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดนิรันดร์นอกจากนี้เย่จินเพิงยังเป็นลูกหลานของเขาซึ่งมันทำให้เขานั้นมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดดังนั้นเขาจะสามารถเข้าใจสภาพร่างกายของเย่จินเพิงได้อย่างง่ายดายต้องบอกเลยว่าจิตสำนึกลึกลับนี้ค่อนข้างที่จะโชคร้ายไปอย่างมากและมันนั้นก็เป็นเพียงสติสัมปชัญญะเท่านั้นมันไม่ได้มีอำนาจอะไรดังนั้นมันจะไม่สามารถหยุดยั้งเย่เทียนได้เลยมือขนาดใหญ่ของเกณฑ์ต้นกำเนิดนิรันดร์ได้คว้าจิตสำนึกลึกลับเอาไป และดึงมันออกมาจากแรงต้นกำเนิดนิรันดร์จากนั้นก็ทำการปิดผนึกมันไว้ในทันทีสำเร็จแล้วเย่ชินได้กล่าวออกมาเย่จินเผิงรู้สึกสบายใจไปอย่างมากในขณะนี้ราวกับว่ากลุ่มแสงลึกลับได้อยู่ภายใต้การควบคุมของเขาอย่างสมบูรณ์แบบแล้วและเขานั้นยังรู้สึกได้ว่าเขากำลังจะหลอมรวมเข้ากับกลุ่มแสงลึกลับเหล่านี้ทีละขั้นตอนซึ่งในปัจจุบันนั้นเขาได้ทำการหลอมรวมกับมันไปแล้วหนึ่งในมือดูเหมือนว่ากลุ่มแสงลึกลับนี้จะถูกควบคุมโดยจิตสำนึกลึกลับอันนั้นมาก่อนแต่ตอนนี้จิตสำนึกลึกลับผู้นั้นได้ถูกอภชนจับกุมไปแล้วดังนั้นกลุ่มแสงเหล่านี้จึงเป็นของเราอย่างแท้จริงบรรพชนตระกูลเย่นั้นน่าทึ่งไปอย่างมากเย่จินเผิงได้คิดกับตัวเองขอบคุณท่านบรรพชนเย่จินเผิงได้กล่าวออกมาอย่างซาบซึ้งเย่ทีนี้บอกมาเล็กน้อยได้กล่าวต่อว่าเอาละจากนี้ไปก็จะต้องทำเข้าใจเกี่ยวกับแรงต้นกำเนิดที่ตามภายร่างกายของเจ้าให้ดีและถ้าหากมีสถานการณ์พิเศษใดๆอย่าลืมแจ้งให้ข้าทราบในทันทีได้ขอรับท่านวชนเย่จิงเผิงได้ทำการตอบกลับหลังจากนั้นเย่เทียนก็ทำการต่อเตือนอีกครั้งแรงต้นกำเนิดนิรันดร์ภายร่างกายของเจ้านั้นมีแนวโน้มไปอย่างมากที่เป็นแรงต้นกำเนิดประเภทวิญญาณซึ่งภายในอนาคตนั้นเจ้าจะสามารถควบคุมแรงต้นกำเนิดวิญญาณได้แต่ตอนนี้เจ้านั้นกำลังทำการฝึกฝนตามวิธีทางกายภาพซึ่งมันไม่เหมาะสมสำหรับเจ้าไปอย่างยิ่งแต่พระสว่างเผ่ามนุษย์ของพวกเราก็มีวิธีการฝึกฝนวิธีทางจิตวิญญาณดูหลังจากที่เจ้าเข้าสู่ขอบเขตขั้นที่3ในขอบเขตผู้แข็งสุดได้แรงเจ้านั้นจะต้องเข้าสู่เส้นทางแห่งนะทางจิตวิญญาณแห่งเจ้าและจะต้องยกระดับขอบเขตหานาแห่งนะทางจิตวิญญาณเพื่อไปยังขอบเขตผู้ดงโหพันเท่านั้นการแสดงออกของเย่จินเผิงได้เปลี่ยนไปไม่น่าแปลกใจเลยที่เวลาที่เขาทำการฝึกฝนได้รับทางจิตวิญญาณรักษาสิทธิทางจิตวิญญาณหรือทักษะบรรชนทางจิตวิญญาณมันนั้นกลับเป็นเรื่องง่ายไปอย่างมากปรากฏว่าเขานั้นควรจะใช้รูปทางทางจิตวิญญาณนี่เองซึ่งสำหรับสาเหตุที่จิตสำนึกลึกลับไม่นำทางเขาไปสู่รูปทางทางจิตวิญญาณมันก็คาดว่าจิตสำนึกลึกลับผู้นั้นก็อาจจะไม่เข้าใจสถานการณ์เช่นกันและจิตสำนึกลึกลับผู้นี้ก็เคยเดินทางเข้าสู่รูปทางทางกายภาพเท่านั้นดังนั้นการแนะนำโดยสัญชาตญาณของเขาจึงเป็นรูปทางทางกายภาพท่านวชนข้าเข้าใจแลเย่จินเผิงได้พยักหน้าได้จากไปในทันทีหลังจากที่เย่เผิงได้จากไปเย่ถิงก็ทำการจ้องมองไปที่จิตสำนึกลึกลับที่ถูกบันทึกเอาไว้ในมือของเขาสำหรับเย่เทียนแรงต้นกำเนิดนิรันดร์อันนั้นไม่ได้มีค่ามากนักแต่จิตสำนึกลึกลับนี้มีค่าไปอย่างมากและยิ่งไปกว่านั้นเขานั้นอยากรู้จริงๆว่าทำไมหลานชายของเขาจึงสามารถหลอมรวมเข้ากับแรงต้นกำเนิดนิรันดร์ได้ณภูเขาสีทองเสมือนจริงเย่เทียนได้เดินทางมาในที่แห่งนี้จากนั้นก็ทำการหลอมรวมจิตสำนึกลึกลับเข้ากับที่แห่งนี้เพราะไม่เช่นนั้นถ้าหากมันไม่ได้รับการรอเรียงแต่แต่งต้นกำเนิดนิรันดร์จิตสำนึกลึกลับนี้ก็ไม่สามารถคงอยู่ได้นานเกินไปแต่แน่นอนว่าแม้แต่ภูเขาสีทองเสมือนจริงดีก็ไม่สามารถรักษาสภาพของจิตวิญญาณลึกลับนี้ได้นานเกินไปได้อยู่ดีเพราะท้ายสุดแล้วภูเขาสีทองเสมือนจริงดีก็ไม่สามารถรักษาจิตสำนึกที่ไม่สมบูรณ์แบบได้แต่ในช่วงเวลาหนึ่งแห่งครั้งใดเย่เทียนจะสามารถรับประกันได้ว่าสำนึกลึกลับนี้จะไม่หายไป ตู้มเย่เทียนได้เข้าสู่พื้นที่ที่มีจิตสำนึกลึกลับอยู่และในที่นี้เย่เทียนก็ได้เห็นกับร่างมนุษย์เมื่อมันผู้นั้นเห็นเย่เทียนร่างมนุษย์ผู้นี้ก็ได้คำรามออกมาด้วยความโกรธเจ้าเป็นคนทำลายแผนการของข้าจากนั้นเลยใช่แล้วเป็นข้าเองเย่เทียนพยักหน้าตอบรับจิตสำนึกลึกลับได้จ้องมองไปที่เย่เทียนอยู่ครู่หนึ่งและได้กล่าวออกมาเย็นชาว่าข้าเคยคิดว่าเจ้านั้นเป็นจักรพรรดิที่พลังที่ทำการจับกุมข้าได้แต่ข้าไม่คาดหวังเลยว่าจะเป็นเพียงขอบเขตผู้จงระดับ3เท่านั้นแต่ความเชี่ยวชาญของเจ้านั้นได้มาถึงระดับที่น่าเหลือเชื่อขนาดนี้แล้วและอาจจะเหนือกว่าสิ่งมีชีวิตระดับอันดับเรานั้นมากมายดูเหมือนว่าเจ้านั้นจะรับโอกาสที่ดีแต่เย่เทียนก็ไม่ทำการกล่าวปฏิเสธแต่เขาได้ทำการตอบกลับว่าเจ้านั้นเป็นใครกันและเจ้าสามารถสร้างแรงต้นกำเนิดนิรันดร์ที่สามารถหลอมรวมเข้ากับลูกหลานของข้าได้อย่างไรและแรงต้นกำเนิดนิรันดร์นั้นมาจากไหนข้าจะไม่ตอบคำถามเจ้าแต่เจ้าจะช่วยให้ข้าค้นหาผู้ตนที่เหมาะสมและช่วยข้าทำการหลอมรวมเข้ากับมันจากนั้นข้าจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าอยากรู้ไม่เช่นนั้นข้านั้นจะไม่กล่าวอะไรจิตสำนึกลึกลับได้ทำการต่อรองแต่เย่เทียนก็ได้ทำการตอบกลับว่าจิตสำนึกของเจ้านั้นไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดไปมันนั้นเป็นเพียงสิ่งที่เจ้าพูดออกมาเพื่อให้มีสติต่อไปเท่านั้นและมันก็เป็นไปไม่ได้ที่เจ้าจะทำการครอบครองร่างกายของลูกหลานของข้าเย่เทียนได้ทำการกล่าวปฏิเสธซึ่งจิตสำนึกลึกลับนั้นดูเหมือนจะกดไปอย่างมากและคำรามขึ้นมาอีกครั้งการให้ข้ามีสติอย่างต่อเนื่องอย่างนั้นเลยรู้หรือไม่ว่ามันยากแค่ไหนที่จะคงสติต่อไปได้แม้แต่แรงต้นกำเนิดนิรันดร์ก็ไม่สามารถช่วยเหลือข้าให้มีสติต่อไปได้นานแต่ในท้ายที่สุดแล้วข้านั้นก็จะพบกับร่างกายที่มีความเหมาะสมสำหรับข้าอย่างแท้จริงซึ่งมันนั้นอาจจะเป็นร่างกายเดียวที่มีความเหมาะสมสำหรับข้าก็เป็นไปได้แต่เจ้ากลับทำลายมันดังนั้นนอกเหนือจากการรวมกับลูกหลานของเจ้าแล้วมันก็มีวิธีการใดที่จะคงอยู่จิตสำนึกของข้าต่อไปได้เย่เทียนขี้เกียจเกินไปที่จะทำการพูดคุยกับจิตสำนึกนี้ต่อไปแต่เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายนั้นไม่ได้ทำการทำคำถามใดๆของเขาเลยและตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่วิธีเดียวเท่านั้นนั่นก็คือการกวาดต้อนความทรงจำของจิตสำนึกลึกลับนี้ออกไปแต่จิตสำนึกลึกลับผู้นี้สำรังไปอย่างมากเพราะมันนั้นได้อยู่มาเป็นเวลานานมากแล้วแต่มันนั้นยังสามารถที่จะรักษาความทรงจำและเหตุผลของตัวเองเอาไว้ได้ดังนั้นจึงเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายนั้นสำรังไม่แค่ไหนในตอนที่มีชีวิตอยู่ดังนั้นถ้าหากเย่เทียนต้องการที่จะปล้นชิงจิตวิญญาณของอีกฝ่ายเขานั้นจะต้องไม่ปล่อยให้อีกฝ่ายมีเวลาทำลายล้างตัวเองซึ่งมันจะต้องใช้วิธีการพิเศษเราจะต้องทำการแลกแรงต้นกำเนิดวิญญาณที่สามารถดึงจิตสำนึกของคู่ต่อสู้ได้ในทันทีเย่เทียนได้คิดกับตัวเองแต่แรงต้นกำเนิดวิญญาณนั้นมีค่าไปอย่างมากและแม้แต่ระดับปานบางคนก็ยังไม่ได้มีมันเราคงจะต้องซื้อมันเท่านั้นโดยใช้คะแนนของห้องโถงต้นกำเนิดว่างเปล่าเพื่อเสนอราคาแลกเปลี่ยนสำหรับแรงต้นกำเนิดวิญญาณที่สามารถดึงจิตวิญญาณของผู้แก่ออกมาได้เย่เทียนได้ทำการตัดสินใจและจากความทรงจำของระดับบันดาลอย่างน้อยมูลค่าของมันก็มีค่ามหาศาลดังนั้นถ้าหากเขาทำเช่นนี้เขานั้นก็จะสูญเสียเงินจำนวนมากในท้ายที่สุดห้องโถงต้นกำเนิดของว่างเปล่าเย่เทียนได้ทำการเผยแพร่ข้อมูล ให้กับบุตรของป่าทุกคนในนามของราชาของป่าและได้เสียรางวัลต่อแรงต้นวิญญาณอยู่ที่ราคา 50,000 คะแนนและในไม่ช้าในฮาริต้นกำเนิดบุญของป่าหลายคนก็ถึงกับตอถึงกับข้อมูลนี้เอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อกันในพรุ่งนี้ครับเวทนั้นจะทำอะไรต่อไปนะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดก็ขออภัยนี้ครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวนะครับผมครับ